วันนี้เขากับสิาพาย,ย่างไปบุญทัานหลวงไปเลาะบุญทัดนหลวงสามคนตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนเนะขั้นตอนก็รี่ไปแต่งหงนาส่ชดแล้นะย่างไปเนาะบุฟงมันชีฮอส S <S ไปก่อนเดชนะพักเวียกนอมมั้งเนี่ยม่ได้พักแล้วแต่ว่ามันไปบ่ได้ไปกันเลยเนาะทุกคน,ะยยนระยะทางก็จะประมาณแบบประมาณประมาณลักป่ายสอ,สองลักนี่แหละทุกคนซีหอดเนาะกระไก่เติบเพราะว่า ถ้าเอารถไปมันก็นจะบูมีบนโจอมันคุดีกระเทินนะนะทุกคนก็นเลยพาก,กันย่างไปในที่สุดเขาก็มาฮอตจนได้เนาะทุกคนฮอดถัดหลวงแล้วใช้เ,เวลาไปกอสามสิบนาทีเนาะทุกคน ไอยาทางยางมา hey. ตัวนี้ก็จะเป็นทางเข้าเนาะก็จะมีขายพวกปิ้งไก่ปิ้งป่ามึกไส้กอกจะกินทุกคนแซ่บแซ่บตัวนี้ก็เป็นทางเข้าเนาะแต่ว่าโซนกว้างกว้างเพราะว่าอันเป็นมือที่วันเลิมยังบม่ได้เปิดเท่ออันนี้เป็นเพื่อนว่า,าแกงบวงเนาะ แกงบวเป็ดจะมีของลินล่าหลายทุกคนห้ามหงว่ามว่ามวนแน่นอนเพราะว่ายังไม่ได้ปิดทางเถอะนะแต่ว่าเป็นมือเปิดเท้ทนะเพื่อจะปิดทางตงัวนี้จะบอให้รถแล่นรถกายเลยเทุกคนจะเป็นสัตวบุงเบ้าเนาะ ยิงโมเมนต์เนาะเขาก็เลยบ่ได้ยิงเป็นโซนขายเสื้อผ้าแต่ว่ามันมีหลุดเล่นอยู่กระตุดก็มีจตโตงามงามนี่คนยังบอรายเนาะทุกคนมันเพราะว่าเป็นมือแบบวันที่สองเพิ่นเปิดแท้ๆวันที่สี่วันที่แปดเด้อ ยังมาเลาะก็สามารถมาเลาะได้เนาะปีหนึ่งพันจะจัดขึ้นอยู่เทื่อหนึ่งเป็นมือเพลง15คห้าำของเดือน12เนาะทุกคนคับฮองว่าม่วนแนโนนถ้าไผได้มาของแจกของแถวเพื่อนกะ็ะไล่หลายคน ก็เลยมีตแต่นะั้ะที่ได้ก,กบกอมโปงอันนี้อย่างจ้งมาทุกคนทุกตัวทุกปีปีนี้จะเป็นคืดๆเนาะเพราะว่าสองสามปีแล้วหมดเลยนั้นเพราะว่ามันเป็นโควิดก็เลยสองสามปีมาเพื่อนหมดเยจัดเนาะและมาปีนี้นะเพื่อนแบบว่า,าเพื่อนกร,จรนะจัดแ,แบบยิงใหญ่เนาะทุกคนเพราะว่าอันสองสามปีมันมีโควิดสินะก็เลยหมดเยจัด ปีนี้ถนก็ะไรจัดแบบยิงไงคทาง,องอาหมไม่ตอไปตัวนี้ก็จะเมียนทางเข้าเด้อทุกคนเพราะว่าอันมื้อนี้นะจะเปลี่ยนมื้อวันที่สองแล้วเพื่อนยังม,มีการคัดคนเข้านะเพราะว่าแต่ละหานอียงก็ก็กกหาเริ่มมาเปิดมาปั๊บแต่งหานเพื่อให้เกี่ยมไก่ซิฮอตเนาะเพราะว่าตอนนี้เพิ่นกำลังไว้ มาเปิดตัวนี้ก็จะเป็นธานาคารกสิกรไทยเนาะเป็นบูธของเพื่อนนะแต่ว่าขั้นว่าเป็นมือยังบร่ได้ลืมแบบข้าวเจ้ามาเปิดหานจะซื้อกับคนมาหลาๆเพราะว่าหลายปีแล้วที่บริจาตนะินาปีนี้เพื่อนก็นเลยจัดแบบยิ่งใหญ่แถวโซนนี้ก็จะเป็นรถเนาะรถจอดเพราะว่าทุกปีหานาะจะมีบนเขาเจ้าขายเครื่ององียงก็เลยแบบว่ามือนี้านาะแบบขาเจ้ายังบร่ได้มาจัดหานเถือเพราะว่ากะหาเป็นวันที่สอง มือเปิดทเทๆเมนวันที่สี่เด้อทุกคนมีกะกะหาเลิกเวียกเนาะก็เลยพากันไปเลาะแบบว่าไปเลาะย่างต่างย่างลิ่นเลยไปบึ้งข่ะเจ้าเพราะว่าอันบางฮานข่ะเจ้าก็ยังบ่ได้เปิดมีบางฮานก็เปิดใช่นะเพราะว่ามันยังบ่เมนมือเท ข้ากันไปเลาะซื้อเกิบเนาะเกิบเพื่นว่ามีอันเกยเพื่นว่ามีเกิบคู่หนึ่งสิบเก้าพันเลาะหาเกิบเนาะทุกคนเกิบหนึ่งคู่อันเกิบ,กบคู่ 1, 19, าหนึ่งสิบเก้าพันกีบ 1, เป็นแบบ้าน้านขายเสื้อผ้าราคาถึกถึดีใจแหงสันไปกันโตเลยนะทุกคนนั่นจะเป็นแบบโซนลดกับลายๆายบอนเพราะว่าบางห้านก็นยังบ่มาเปิด บูธก็ขึ้นสองบ่อนตัวนี้กระยากได้ตัวนั้นกระยากได้ขน,นเสื้อน่ยงามงาม ้วยังไ่ได้เปิดเถอะจะมีแบบโซนขายรถเป็ดพวกรถรถใหญ่รถไฟฟ้าแต่ยไ่ได้ถ่ายให้ทุกคนเนาะเพราะว่ามันมืดน,นะเข้าไปกับตอนประมาณวันห้าหกเจ็ดโมงคนก็ร้ายหลายเลยม,มาไม่ว่าเพราะว่าบางคนกับขา้าจะบาไ่ได้พักเวียรแล้วก็มามื้อที่ว่าเขาเจ้ายังไ่ได้เปิดค่ะนะคันถึงมื้อเปิดค่ะคันนี่โคตรมวนเลยทุกคน ก็จะมีแบบฮานลาวใ้แบบว่าให้เฮาเซาสุดเข้าไปถ่ายูเป็นโซนอาหารเนี่ยว,ว้างกว้างแต่ว่ามือหน้ามีเจออันมีแต่ว่ามือหนามีสปไปน่ายอันฮุมาให้เบิ่งราทุกคนแต่ตัวนี้ฮะเป็นมือที่ว่าเพื่อนเลิมกําลังสิเปิดเพื่นมาเกี่ยมเครื่องเกี่ยมหารฮะแต่ยังบ่ได้เปิดเทือ่อ ตัวนี้ก็จะเป็นเดินเนาะเดินที่ว่าเป็นเดินของทานหลวงแต่เขาแบบแบบว่าฮา,าน,นนะที่ว่าขาเจ้าอันให้เศร้าตอนนี้เพิ่นก็นยังไม่ได้เปิดเป็นทางการเนาะก็จะมีฮานแบบว่ากระพ้า,ก,พากันไปซื้อเนาะซื้อบามึก ซื้ปีปลาหมึกกับอันเขาเอิ้นอันเข้าวนมโคกเนาะทุกคนใส่พนัาใส,ใส่ใส่อันปลาหมึกจากซาเล็กกับโบน่ใจว่าเป็นซื้อจังไลยตอนนี้ก็เข้ามาโซนเนาะเสื้อผ้าโซนเกิร์ลไอ้คนสวนเพ่นมีแต,ต่กระตูงงามเนี่ยทุกคนเป็นพวกเสื้อผ้าในกระโปรแพงโต้เศร้าพันสามที่ปลายพัน เตืนต้นสาคนกีบถ้าตีเป็นเงินบาทกับประมาณห้าิบาทตัวตูวเนาะแต่ว่าอันคั้นยังบริปเปิดคักเพื่นกาให้เข้ามาเที่ยวเข้ามาชมได้เิ่งไม่คนคนไล่ยหลายขนาดมือยังบริปเปิดแต่ถ้าเป็นมือเปิดแท้ๆคนน่ยแห้งหลาย หายแบบน,นี้คนอ้มานากันเนอะอาะเอื้อยมานากันบู้ว่าหายไปทางใหนทีเทฟพยางก่อ,นอันนี้โบหินยังบบได้อย่างจักตูเลยเนาะคนทุกคนยังบบได้เข้าไปซื้อเธอมีแต่ว่าคันมามื้อเปิดทเทฟมาเลยมีจังคอยมาแบบมาเาลาะซื้อบึงเลย ตัวน,นี้ก็จะเป็นโซนแบบโซนของลินานะขอ,ของลินของลินแบบเด็กน้อยแต่ว่าเขาก็จะบวได้ขึ้นนะคเพราะว่าอายุยังม่ถึงก็จะเป็นโซนโซนของ เี่ยมันปิดมือเปิดซื้อนะทุกคนก็จะมือมีพลิ้นอย่างไรมาวันนี้คลิปของเราก็จะเบิดแล้วนะทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดซับสไครต์กดติดตามให้มีเ,เ้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป